ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นแนวทางฮานอยนะคะ 3นอยเด็ดๆตรงๆนะคะ ของงวดวันที่ 5 นะคะ วันที่ 4 ก็ไม่ได้ลงนะคะ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามที่รอกัน ค่ะ ก็มาดูกันก่อนนะคะว่าได้อะไรนะคะ ของวันที่ 5 เนาะ วันที่ 5 นะคะ เจนิดจะให้ชุดมัดรวม 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีตัวกัน 1 หลัก แล้วก็ตัวเด่น1 ตัว ตัวเด่น 2 ตัว แล้วก็เน้นให้ 1 ตัวนะคะ ก็คือวันที่ 5 นี้ก็จะให้ 6 หรือ 3 นะคะ ตัวเด่นเราเน้น 6 นะคะ แล้วก็ตัวกันคือหลัก 5 นะคะ ใครยังชอบ 5 อยู่ที่มันออก 5 4 5 6 อะไร 4 5 งวดเมื่อกี้นะคะ งวดวันที่ 4 เนาะที่มันออกอยู่ ก็ลองตาม 5 กันอีกวันหนึ่งก็ได้นะคะ มีโอกาสเข้าเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ มาดูตัวเจาะกันค่ะ ตัวเจาะทางเจนิดให้นะคะ ก็จะเอาหลัก 6 ก่อนนะคะ ก็จะมี 6 1 6 2 6 3 6 7 แล้วก็ 6 9 ค่ะ อันนี้ก็คือตัวเจาะนะคะ แล้วก็ตัวรองหลัก 3 เนาะ หลัก 3 ก็จะเป็น 30 33 เอ้ย 34 โทษทีค่ะ แล้วก็ 35 36 แล้วก็ 38 ค่ะ อันนี้ก็คือหลัก 3 นะคะ ที่มีโอกาสมา หลัก 5 ทุกคนเจาะได้เลยค่ะ ว่าจะเอาตัวไหนกันบ้างเนาะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หวยมันมีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้าหลุดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ ก็ไม่รู้จะทำไงให้มันเข้าได้ทุกวันเนาะ คนเรา <laughs> มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่จะมีเข้า เข้าก็เข้าเด้งๆอย่างเงี้ย ถ้าหลุดก็หลุดกันทั้งคลิปเลยอะค่ะ ก็คือทั้ง3ตัวเลยอย่างเงี้ยค่ะ เจดีชอบเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้ามันจะหลุดค่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ฝากทุกท่านใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ ค่ะ คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจของทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ